สวัสดีเด้อจ้าเด้อยายโอมาอีกแล้วเด้อเดี๋ยวยายโอสิมาทอดปลาทูเค็มจ้ะ ปลาทูเค็มเนาะ นี่ แต่ว่ายายโอบ่ได้ทอดแบบนั้นเด้อจ้ะเด้อยายโอสิใส่ อันนี้มะขามเปียกจ้ะ น้ำมะขามเปียกเด้อค่ะเด้อ น้ำมะขามเปียกแล้วก็มี ใส่ไข่เนาะใส่ไข่ เราก็ใส่ไข่ลงไปจ้ะ ใส่เสร็จแล้วเราก็ตีให้เข้ากัน สูตรนี้เฮ็ดกินแซ่บเด้อจ้ะเด้อมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเราก็ปรุง ตามที่เรามักจ้ะจ้ะ เราก็ตีไข่ ให้มันแตกก่อนเนาะ พอตีไข่มันแตกแล้วทีนี้เราก็ เสร็จแล้วเราก็ใส่ รสดีลงไปจ้ะ ใส่รสดีใส่ชูรสเนาะค่ะเนาะ ใส่ชูรสลงไปอืมใส่หลายๆใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เราก็ใส่น้ำตาลค่ะ ให้มันออกหวานๆจักหน่อยเนาะ กะเอา เอาน้ำปลาใส่ลงไปจักหน่อยเนาะพี่น้อง ไม่ต้องใส่หลายค่ะเพราะว่าปลาทูหอมนี่มันก็ มันก็ข้นให้เข้ากัน ก็ใส่แป้งมันลงไปจักน้อยนะจ๊ะเนาะบ่ต้องใส่หลายค่ะ เพราะว่าเราจะเอาปลาทู ลงไป คลุกในนี่เนาะ คลุกแล้วเราก็สิทอดจ้ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายโอนำเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวทีนี้เราก็สิทอดเนาะ แป๊บหนึ่งแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเรามาตั้งกระทะเนาะค่ะใส่น้ำมันลงน้อยหนึ่งเพราะว่าบ่ให้มัน อันนั้นเนาะค่ะเนาะเราบ่ใส่หลายเราใส่น้อยเดียวค่ะ เราก็เบาไฟลงจักหน่อย ไฟแห้ง เบาไฟลงเนาะ แล้วทีนี้เราก็เอา น้องบ่เห็นเนาะขึ้นก่อน เราก็เอาปลาทูเค็มใส่จ้ะ คลุกในนี่ค่ะ ปลาทูเค็มคลุกลงไปในนี่เลยเลยจ้ะเนาะ คลุกลงไปในนี่แล้วค่ะ คลุกลงไปเราก็เจียวลงไปทอดค่ะ เราก็เฮ็ดไฟให้มันอ่อนๆบ่ต้องไฟแห้ง เราก็เทน้ำหาดลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง จ้ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ละจ้ะ มันจะออกสามรสจ้ะ มันจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวานเค็มจ้ะสามรสเนาะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อแซ่บ นี่จ้ะ สีสันไม่น่ากินแต่ว่าแซ่บค่ะ ซิมมันกันเด้อ แซ่บ พี่น้องอืม แซ่บแซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ปกตินี่สิเอา ไข่ใส่หลายก็ใส่สี่หน่วย แต่นี่นี่ไข่มันใส่หน่อยมันก็เลยสิบ่ค่อยติดตามหลักมันสิต้องติดโตปลาทูนะจ๊ะ นี่มันบ่ค่อยติดปานใดเนาะค่ะเนาะ สูตรง่ายๆเฮ็ดกินจ้ะแซ่บ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะอืมกำลังกิน คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายโอนำเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ